วันนี้เราจะมาเล่นเทลอนัท เป็นเลน carry ที่มั่นอกมั่นใจ
แกดูแกไปดูหนังแก
จะให้เราชนะในวันนี้
ใช่
เนี่ย
มาดูกันว่าเรา
เราแค่แค่เรา
จะชนะ
หกโมงถึงเที่ยง
หรือ จะ
แล้วก็หกโมงเย็น
แพ้แลแล
สัปดาห์สุดท้ายแก
แลแล
ดูของแก
ฉันเล่น support ไม่ได้
ไม่เกิน ไม่เกินสอง
ไม่ได้ปุ่ม
เห็นไหมตาราง
ทุกคนคือคนที่เป็นภาษาเกาหลีหรือภาษาจีนเนี่ย
เย็น ใช่ไหม
ทำไมเขาแบบว่าไม่เล่นเลนที่แบบว่า support ฮะ
อืม เสาร์อาทิตย์เป็นวันดี
ทำไมทำกันแบบนี้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ support ก็ไม่มีไม่เป็นไรทุกคน ฝั่งมันก็ อือหือ ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะโดนไอริเก็บชัวร์เลย
ได้โล่แล้วนี่
เฮ้ยเราน่าจะโดนไอริเก็บชัวร์แน่เราดูโลกฝั่งเรา
ทำคลิปแกะนะ
สองอาทิตย์อะได้
มีวีร่าคนเดียวที่โลตัน
ชุดแรกครับ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
อุ้ยสวยมากเลย
โอวี ฝากดูแลป้อมด้วย เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที
Let's go
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อาจจะเดินช้ากว่าเลนอื่นๆ
ลูกแบบแกมันน้อย
殻は炎と
ทำไมแกไม่ฟังแก
なりにし者。
เจตนาโยนเกมชัวร์แบบเนี้ย
ไม่ได้เข้า ไม่ได้เลย แกเราเรียนแก ไม่เคยสอนแก
この地、
แกรู้แก
我が守る。
แกเขาต้องเก่งอยู่แล้ว
อืม
แต่
เฮ้ยมาดี
แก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 
คนนั่งตามเยอะเหรอ
เด็กคนนี้ฟัง
金狐よ、姿を現せ。
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
万物の声。両
โจมตีป้อมศัต รูเลย
金領の矢、仙人の境地。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
力には誰も抗えない。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คือจะเอาป้อมอย่างเดียวเราเนี่ยอุ๊ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอรีเอาครับป้อมเลยไม่กลัวด้วย ไอรีน่าจะแบบว่าหิวแน่
ここに残ったのは
แต่ไอรีเอาเอาอยู่นะ
ある約束を果たす。汚れ
เอาเรื่องอยู่ไอรีอะ
神の力を解放する。
ขอบคุณ ฉันอยู่นี่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
金狐、姿を現せ。
ไปเล่นล่างกัน
この地は我が守る。金領の矢。
ช่วยด้วย ได้เลย
โอ้ยยกแน่จริงก็เข้ามาดิ
化け狐の矢。
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
万物の声。金狐よ、姿を現す。汚れを払い、神の力を解放する。
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
両
ช่วยเพื่อนตีนะ นี่เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
殻は炎となりにし者を。
Destroyed a tower.
金領の矢。
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป An enemy has been defeated.
化け狐の加護。
Double kill.
魂。
อุ้ยทุกคนมันไม่มีใครมาช่วยเลยอ่ะ
Enemy has been defeated.
ไม่ใช่เราหรอที่รับ damage อะอะไรเนี่ยแย่มาก
An enemy has been defeated.
ว้าวโอ้โห
神託を受け、
เราว่า
皆を守る。
อะไรวะเซนอ๋อเซนิอะไรวะซานิดเออเราว่าซานิดไม่ได้มาโยนเกมแล้วเราว่ามาช่วยนี่แหละทุกคน
An ally has been defeated.
ここに残ったのは、ある約束を果たすためだ。
Your team has destroyed a tower.
姿を現せ。
ต้องมีซานิส
禁猟の矢。
How about something different?
峰のもみじ。
You have defeated an enemy.
สวย
Your team ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Your team has destroyed a tower. Ultimate.
สวยงาม เป็นทีมที่ดีเลิศ
両それ。
โอ้ยไม่รอด ดูไงก็รอด ดูไงก็เฮ้ยลัมเบอร์เอาสุดแต่ขอให้ตายคลิปเถอะโอ้ทุกคน
Your team
เฮ้ยอย่างตึงอย่างตึงครับอย่างตึง
has been defeated.
โหทีมเรามีแต่ทีมตึงๆกันทั้งนั้นเลยทุกคนใช้ไหนกันนะอันนี้หรืออันนี้
神託を受け、皆を守る。
คุยเริ่มแรงแล้ว
万物の声を聞こう。
ห้าร้อยสี่สิบเองฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้ละ
仙人の
An ally has been defeated.
ได้เวลาเอาดาร์คให้เพื่อนแล้วสินะ
両雲。
อุ้ยมันหินน่ะ
この地、我が守る。神の力を解放する。
เจอดีแน่
化け狐の加護。
Let's go
Defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
เออโดนยก แล้วก็โดนผลักเออ สวย
Shut down.
ฮูชัตดาว
Nice assist.
โหมันควรเป็นเราอยู่แล้วอะ
Have
มันก็ต้องควรเป็นเราอยู่แล้วป้าอุ๊ยจะชนะเลยเหรอ
Destroyed a tower.
ชนะเลยเหรอ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เพิ่งจบนะมั้งอย่าเพิ่งจบนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี โจมตี Dark Slayer
หุยแรงมาก
ซึ่งก็มันเด็กน้อยของเราอยู่ในขนาด เด็กเล็กเด็กเล็ก
อืม
เด็กปากเด็ก
อืม
殻は炎。
โจมตี Dark Slayer
มา มาให้หมด
Onslaught. โจมตี Dark Slayer Double kill.
มาหมดเกินห้าต่อหนึ่ง ไม่รอด โอ๊ย เรารอด
An enemy has been defeated.
ไม่รอดนะ
An ally has been defeated.
บายบาย บึ้ม
Legendary.
เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ถ้าลัมเบอร์ยกคือจบ
Dark Slayer has been
流れを
เย
defeated.
神の力を解放する。
้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จนใหญ่เป็นสาวก็ต้องว่าหลายปี คุ้มนั่นคุ้มนี่ ก็มีแต่เจ้าที่งามถึกใจ
神託を受け、
มักและภาษาคุ้มวัด
皆を守る。
หุย เราว่าต้องฟาร์มแล้วแหละทุกคน
Team has destroyed a tower.
โอ้ยมันแรงได้กว่านี้ ใช่ไหมทุกคน คนว่ามันแรงได้กว่านี้ไหม
ここに残ったの
แค่แค่สามชิ้นนะเนี่ย
約束を果たすためです。
แค่สามชิ้น แรงขนาดนี้แหละทุกคน
An enemy has been defeated.
คิดดูว่าถ้าของเต็มจะขนาดไหน
Has been defeated.
ประมาณสามพันอะ
Kill.
ถ้าคิดดูนะ
Nice assisting.
ถ้ากดรอด้วยนี่ก็
万物の声を聞こう。
Nice assist.
โอ้ยจะกันคนเดียว
Destroyed a tower.
เฮ้ย
อืม
Double kill.
อืมอืม
เย้หวาแบบตึงๆค่ะ
อืม
เย้ บ๊ายบาย
อืม